และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าคณะใดจะเป็นคณะที่สองที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
คะแนนของคณะดาวรุ่งโกไสศิลป์ซึ่งจะต้องดวลกับนาตะลายเจิงต้องการเกินเจ็ดสิบเก้าคะแนนเพื่อผ่านเข้าไปในรอบต่อไปน้อยกว่าเจ็ดสิบเก้า กลับจังหวัดแพร่ คะแนนของเขาก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดจุดหนึ่งครับ ไม่พอครับ ขาดไป คะแนนกว่าๆเกือบสองคะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมว่าอยู่ในลำดับคะแนนที่สูงนะครับเพียงแต่โอกาสหน้าเท่านั้นโอกาสนี้ก็ยังได้ทำชื่อเสียงแล้วนะครับขอบคุณมากครับ คณะ ดาวรุ่งโกสายศิลป์ครับขอบคุณครับขอบคุณแทนคนทั้งประเทศและคนจังหวัดแพร่ครับ
และคณะดาวรุ่งโกสายศิลป์ก็ได้คะแนนจากนักปั้นทั้งหกไป สี่สิบสามจุดสาม คะแนน และได้คะแนนจากคนดู สามสิบสามจุดแปด คะแนน รวมเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน ซึ่งน้อยกว่าคณะนาตาลายเจิงที่ทำไว้ เจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ นั่นทำให้คณะนาตาลายเจิงเข้ารอบ และคณะดาวรุ่งโกสายศิลป์ต้องตกรอบไปครับ
และบัดนี้ขอเชิญสองคณะที่เป็นตัวแทนของภาคเหนือครับนาตะลายเจิงและร่มแดนช้างที่กลางเวทีครับเชิญครับสองคณะที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับและสร้างความประทับใจให้กับพวกเราอย่างชัดเจนนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนั้นสองคณะนี้จะต้องไปปะทะกับตัวแทนจากอีกสามภาคช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับว่าในแปดคณะสี่ภาคนั้นใครจะเจอกับใครครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับการจับคู่ประชันชัยของทั้งแปดคณะ คณะที่มีคะแนนสูงที่สุดจะเลือกประชันข้ามภาคกับคณะใด ช่วงหน้ารู้แน่ครับ